เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด Seven-Eleven ประเทศญี่ปุ่น และ Toyota Motor Corporation ได้ลงนามความร่วมมือในการลดมลพิษในอากาศ ที่เกิดจากยานยนต์ในการขนส่ง และการจัดเก็บสินค้า ล่าสุด ความร่วมมือดังกล่าว ได้กลายเป็นรูปธรรมแล้วในขณะนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยมีการติดตั้ง fuel cell generator ที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง และชุดแบตเตอรี่สำรองไฟ ซึ่งจะถูกควบคุมจัดการ โดยระบบจัดการพลังงานในอาคารจากส่วนกลาง โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นี้เป็นต้นไป ทั้งสองบริษัทจะเริ่มขยายสาขาและระบบขนส่ง ด้วยการติดตั้ง fuel cell generator และแบตเตอรี่สำรองไฟ รวมถึงการใช้รถบรรทุกขนาดเล็กพลัง fuel cell ในการขนส่งสินค้า เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยจะมีการประเมินประสิทธิภาพ การลดต้นทุน และผลที่ตามมาจากการลดการปล่อยมลพิษ เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาและเตรียมการระบบต่อไปในอนาคต พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ